ปกตินะแย้มจะเป็นคนที่แบบเออเป็นคนเรียบร้อยสุภาพแล้วก็ขยันแต่ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนอกจากหมกตัวอยู่ในห้อง
อืม
อืม
ทีนี้ทางพี่ชายของแม่ซึ่งคือลุงยักษ์เนี่ย ก็เลยไปหาทางหมอยาอีกครั้งหนึ่งก็ให้ตามมาดูอาการอีกครั้งหนึ่งวันรุ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ วันนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าตอนที่หมอยาเข้าไปในห้องแล้วก็ทักนายแย้มเนี่ย ก็เหมือนจะลูบหัวว่าตรวจสอบอาการว่าเป็นไงบ้าง นายแย้มเขาบอกว่า อย่าเอามือสกปรกมาถูหัวกูอย่างนี้นะครับ
อืม
หมอยาเนี่ยเขาก็เรียกทางลุงยักษ์เนี่ยออกมาคุยข้างนอกว่าเฮ้ยน้องอ่ะ ถ้าทางผิดปกติแล้วนะดูไม่ดีเลยนะ ก็เลยคิดว่าจะไปตาม หมอผี มาที่บ้านทันทีที่หมอหมอผีเนี่ยมาถึงที่บ้านอ่ะเขาก็เดินสำรวจรอบบ้านนะครับหลังบ้านเนี่ยครับ ก็จะเจอกอไผ่ใหญ่ๆอยู่ข้างหลังบ้าน เออแล้วก็ หมอผีเขาก็ถามว่าทุกคนได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม ทุกคนคือไม่ได้กลิ่นหมอยาคนนี้ก็บอกว่างั้นลองฟันกอไผ่กอนี้ให้ดูหน่อยสิว่าข้างในอ่ะมีอะไรหรือเปล่าพี่ชายแม่ครับก็เข้าไปฟันพวกกอไผ่กอเนี่ยจนแบบ ลึกเข้าไปจนถึงกลางดงฮะ
อืม
ข้างในอ่ะมีมันมีคล้ายๆของเน่าๆอ่ะซุกอยู่ตรงตรงกลางกองไผ่อ่ะครับ
อืม
ใช่ ทีนี้ทางหมอผีคนนี้เขาก็เลยบอกว่า อันนี้มันเป็นของอัปมงคลนะ ก็เลยขอทางคุณตาผมอ่ะคือเผากอไผ่กอนั้นอ่ะทั้งกอเลยก็คือแบบเอาสายสิญจน์มาล้อม แล้วก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็ปักธูปแล้วก็เผา กอไผ่กอนั้นคือทั้งกอเลย แล้วทีเนี้ยคือนายแย้มเนี่ยที่ซึ่งตอนแรกก็แบบก็ปกติอยู่นะเขาก็แบบ ร้องขึ้นมาแล้วก็สลบไปเลยครับ หมอผีคนนี้ครับเขาบอกเออเนี่ยตอนนี้แหละ รีบพานายแย้มเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลพี่ชายแม่คนหนึ่งก็เลยเข้าไป อุ้มในห้องนอนนะครับก็อุ้มออกมาปกติแต่ว่าพอพ้นแบบ ชายคาบ้านนะฮะคือตัวนายแย้มนี่คือจะหนักมาก
อืม
คือก็ตกลงไปคือตัวหนักอุ้มไม่ไหวครับต้องวางต้องวางกับพื้น
โอ้มีอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับก็เลยต้องใช้คนสองคนอ่ะอุ้มเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวขึ้นรถระหว่างขับรถเนี่ยซึ่งทางลุงยักษ์เนี่ยก็เป็นคนขับใช่ไหมฮะขับไปเนี่ยมันจะผ่านสถานที่แห่งหนึ่งพอขับผ่านสถานที่แห่งนั้นเนี่ยคือคนในรถก็คุยกันว่าผ่านตรงนี้แล้วอีกแป๊บหนึ่งตัดขึ้นถนนใหญ่แล้วไม่ไกลแล้วเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลมันก็มีเสียงข้างรถดังปึ้งขึ้นมา ก็เหมือนทางคนขับเนี่ยก็เป็นคนทักเองว่าเอ้ยเสียงอะไรวะอะไรเงี้ย จากนั้นก็ขับไปอีกสักพักหนึ่งปรากฏว่าไปไปวนกับสถานที่เดิมที่เจอก่อนนั้นนะอยู่ทางอยู่ทางขวามือ
อืม
ก็คือวนมารอบที่สองโดยที่คนขับขับเส้นทางเดิมตลอด
อืม
อืม
ซึ่งคนขับก็ขับปกติเส้นเข้าเมืองแต่ว่ารอบนี้คือมันผ่านที่เดิมอ่ะสองครั้ง
อืม อืม
วันแรกที่รักษาเนี่ยก็โอเคทุกอย่างก็เรียบร้อยดีทางคุณหมอก็นัดตรวจร่างกายในวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคืนถัดมาครับคืนนั้นก็คือเป็นคืนที่แม่ผมเนี่ยคือจำฝังใจเลย เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยแม่เขาก็นอนอยู่กับยายสองคนเฝ้าน้องใช่ไหมฮะ ระหว่างนั้นเนี่ย ตอนที่แม่กำลังเคลิ้มเคลิ้มฮะก็ได้ยินเสียงไอ้ธี่หยดเนี่ยครับครั้งนี้คือชัดมาก จนแม่รู้ว่าคือมันดังว่าธี่หยด ชัดมากๆครับ
เสียงนี้อีกแล้ว
ครั้งนี้มันมันดังใกล้มาก แม่ก็เลยแบบตื่นขึ้นมา แล้ว นายแย้มอ่ะ นั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยครับ บนตักนายแย้มครับจะมีแมวดำตัวใหญ่มากนั่งอยู่บนตักแม่ก็ตอนนั้นเหมือนอาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะขยับตัวไม่ได้ครับก็ก็เห็นนายแย้มเนี่ยเขา นั่งจ้องหน้าแมวอยู่สักครู่หนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็หันกลับมามองแม่ผม แล้วนายแย้มเขาก็บอกแม่ผมว่ากูไปแล้วนะ แล้วนายแย้มเขาก็ล้มลงไปเลยครับล้มไปบนเตียงเอนหลังล้มไปบนเตียง ส่วนแมวดำอ่ะที่นั่งอยู่นิ่งๆอ่ะก็กระโดดออกไปทางหน้าต่าง ทันที ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือนายแย้มก็เสียชีวิตคืนนั้น
โอ้
ครับ
ไปง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ หมอบอกว่ายังไง
เรื่องเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคือเข้าใจว่าทางลุงยักษ์เนี่ยเป็นคนเข้าไปคุยกับหมอนะฮะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็ไม่ได้รับการเปิดเผยมาแต่ว่าช่วงหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเหมือนแม่ครับเขาไปกดกดท้อง
กดท้องนายแยม
กดท้องน้องท้องเนี่ยแบบมัน มันแบนฟีบลงไปเลยครับแล้วก็มีเลือดไหลออกมา คืนนั้นนะครับ
อืม